สวัสดีครับ ผมโกโก้ chainatsound จากจังหวัดชัยนาทครับ ผู้เชี่ยวชาญเครื่องเสียงรถยนต์ แนวคิดของร้าน chainatsound เราทำเครื่องเสียงรถยนต์ ให้เหมือนเสียงในคอนเสิร์ต ให้เหมือนเสียงผับเทค เลือกใช้ ดอกลำโพง sub bass mid bass เสียงกลางเสียงแหลม ให้เสียงเสมือนจริงเหมือนเครื่องดนตรี ภาษาเทคนิคใช้คำว่า tonal accuracy ก็คือถูกต้อง สมจริงเสมือนจริง การติดตั้งก็มีส่วนครับ ผมติดตั้ง ผ่านซับออกมาท้ายรถเลยนะครับ เพื่อให้ได้เสียง Impact เสียงแรงปะทะ feeling ของ หน้าซับเบส ของกระเดื่องกลอง เดี๋ยวเราฟังกันนี้นะครับว่าเสียงตอน กระเดื่องกลอง ทึบทึบทึบนะฮะ มันจะสมจริงแล้วก็เหมือนจริงมาก แนวคิด chainatsound เราไม่ได้ใส่ซับเบสเพื่อความ สะใจอย่างเดียวนะครับเราต้องการโน้ตเบสต้องการ Impact ต้องการ dynamic เสียงกลางประตูก็เหมือนครับ คราวนี้เราเลือกใช้10นิ้ว เพราะเราต้องการ เสียง tom floor tom เสียง snare ให้สมจริง แผงประตูนะครับ เราเน้นความแน่นหนาแข็งแรงบึกบึน มาถึงเสียงแหลม เราเลือกเสียงแหลมที่ เป็น horn ครับ อันนี้ horn เล็ก compression horn ครับมี waveguide ที่ทำให้เวทีกว้างขึ้น มาฟังครับ โดยเฉพาะ feeling ของกระเดื่องกลอง กับ sub นี่จะออกมาท้ายรถ ที่ผมเคยทำรถปาเจโร่ของคุณเอกจากโรงหนังเมเจอร์ รัชโยธินแบบนี้เลยครับ แข่งชนะทุกสนามทุกรุ่น ยังไม่เคยแพ้ใครเลยครับ
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนฟ้าพรำสั่น เย็นยุทธภูมิสงครามนี่นะจันหนวดเขี้ยวระบือนามรวมพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสละละทิ้งโทษเป็นมิ่งขวัญกำลังใจ วันต่อกองทัพพม่าทั้งน้อยใหญ่จึงข่มเหงน้ำใจคนฆ่าเด็กผู้หญิง บางระจันเขารวมกันเป็นหนึ่งมีตนเป็นที่พึ่งยอมนักสู้เมืองสิงห์ ตั้งแต่ครั้งรบพม่าจนล้มกลิ้งบางระจันเก่งจริงจึงต้องยิงด้วยปืน เอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตุ้มตามปืนไทยแตกเหลือแต่ด้ามเพราะเพิ่งลองเมื่อวานซืนบอกกรุงศรีไม่ให้เขาหยิบยืมปืนจึงมีอาจอยากยืนรักษาค่ายบางระจัน บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12
การเล่นเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ การติดตั้งการจูนการฟัง แนวทางที่ ถูกต้องก็คือ 1. เสียงลำโพงดังออกมาต้องเหมือนเครื่องดนตรี 2. เสียงทุกเสียงซับเบสมิดเบสเสียงกลางเสียงแหลม ต้องอยู่ในระดับ สมดุลใกล้เคียงกัน นะครับก็คือคนทั่วไปเอาความสะใจเป็นหลักโอ้โหเสียงเบสดังมากแข็งมาก อันนั้นไม่ใช่นะครับอันนั้นก็คือ ก็เหมือนเด็กแว้นในความสะใจ ผมกำลังพูดถึงให้เหมือนคอนเสิร์ต อันที่สาม ก็คือต้องฟังแล้ว สมจริงเพลิดเพลิน เพลงเศร้าก็ต้องเศร้าเพลงสนุกก็สนุก เสียงเคลียร์เสียงชัด คือทุกอย่างต้องฟังแล้วมีความสุข นะครับแนวทาง ChainatSound เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าคุณอยากได้เสียงดี ตามมาตรฐานสากล เหมือนคอนเสิร์ต เหมือนผับเหมือนเธคเชิญที่ ChainatSound จังหวัดชัยนาทครับสวัสดีครับ